สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ใครยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ หรือยังไม่ชัวร์ว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหนแน่ๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะใช้แค่วันกับเดือนเกิดนะครับ ไปเช็คแบบราศีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาราศีจริงๆนะครับ ก็ให้แอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209 ALRZO นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปสำหรับท่านที่ต้องการอยากทราบลัคนาราศีนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาและแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณเองนะครับ ไปทำการเช็คการพยากรณ์แบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามที่สะดวกเลยนะครับ คุณก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงนะครับกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของข้อที่ 1 นี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อ2นะครับใครที่สนใจนะครับที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209 ALRZO นะครับหรือรายละเอียดนะครับตามด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับใครสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกน QR code นะครับที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีขั้นตอนบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะตรวจดวงชะตานะครับกับทางอาจารย์นะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนนะครับ ให้ครบทุกข้อนะครับ แล้วก็จะได้จองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับสำหรับในข้อที่ 2 นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ 500 บาทนะครับตอน 1 ดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับกลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับในช่วง 9 สิงหาคมนะครับจนถึง 2 ตุลาคมนะครับกัมมะลาภะนะครับนั่นหมายความว่าในเรื่องของการงานนะครับ มันมีมุมนะครับที่ดีนะครับ เกิดโชคลาภจากการงานก็ค่อนข้างชัดเจน การงานนะครับ ส่งผลให้เกิดโชคลาภให้ครับให้แก่เจ้าชะตาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ยังตกงานอยู่ช่วงเวลานี้เองนะครับ ในช่วงที่อาจารย์บอกไปนะครับ ก็คือ 9 สิงหาคมจนถึง 2 ตุลาคม ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานนะครับ อย่างปุบปับฉับพลันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีในหน้าที่การงานนะครับเพราะว่า อย่างที่รู้กันนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎก็บอบช้ำนะครับหรือว่าต้องเจ็บช้ำมาพักใหญ่นะครับสำหรับเรื่องการงานก็ดีหรือว่าเรื่องที่จะต้องคิดต้องทำและต้องการให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันรู้สึกจะอึนๆคึมๆมาอยู่พักใหญ่แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ ผ่านนะครับความยากลำบากมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่หลังจากวันที่ 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับที่ผ่านมาก็คิดว่าค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จเรื่องสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่จะทำมันก็ไม่ได้ดังที่ใจปรารถนานะครับแต่พอหลังจาก 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 มานะครับจนถึงวันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับจากนี้ไปนะครับมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้การงานคุณมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีและการเงินจะเป็นอย่างไรดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพกดุมภะนะครับเป็นเกษตรนะครับในช่วง 17 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนนะครับนั่นหมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงเดือนกันยายนจนถึงวันที่ 16 กันยายนมีเกณฑ์การเงินที่ดีนะครับก็ชัดเจนนะครับแต่หลังจากวันที่ 17 กันยายนไปแล้วจนถึง 17 ตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับก็คือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนภพสัจชะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินมีรายจ่ายก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องจิปาถะก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับในพื้นชะตาเดิมนะครับ แต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับแต่มันมีมุมที่คุณจะต้องมีรายจ่าย ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้แล้วเตรียมความพร้อมในเรื่องการเงินที่ดีบริหารจัดการรายรับรายจ่ายที่ดียังไงคุณก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับในช่วงเวลาที่อาจารย์ได้บอกไปเพราะว่าวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี่ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่15 มีนาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับอย่างน้อยคุณมีเวลานะครับที่จะเตรียมความพร้อมมากกว่า4 เดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้ นำนะครับการพยากรณ์อันนี้ไปประกอบการคิดพิจารณาตัดสินใจและการเตรียมความพร้อมเพื่อที่ถึงระยะเวลานั้นแล้วจะได้ไม่ต้องลำบากมากนะครับหรือเตรียมหาทางออกทางแก้ไขแนวทางการแก้ไขไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตรนะครับปัตตนิในช่วงตั้งแต่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 ไปจนถึง 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ แล้วก็ได้เกณฑ์พินทุบาทด้วยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นะครับโคจรมาเล็งนะครับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยสำหรับ คนนะครับที่มีความรักนะครับหรือก็มีคู่อยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาเป็นอีกบททดสอบหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรารู้แล้วว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอย่างนี้แต่อย่างน้อยอาจารย์ก็มั่นใจว่าไม่เหนือบาปกว่าแรงของชาวลัคนาราศีกรกฎหรอกครับเพราะว่า วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยมันก็ปาเข้าไปเดือนมีนาคมแล้วปี 2565 แล้วเพราะฉะนั้นมันเหลือช่วงเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยคุณยังผ่านมาได้เลยแล้วช่วงท้ายเนี่ยทำไมจะผ่านไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนนะครับสู้ ตั้งใจนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ลุยไปข้างหน้าให้เต็มที่นะครับส่วนเรื่องคู่ครองความรักก็ถือว่าเพลาๆลงหรือไม่ก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในช่วงเวลานี้นะครับอาจารย์ก็คิดว่าคงผ่านไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เพราะว่าอีกมุมหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎก็เป็นลัคนาราศีที่เขาเรียกว่าปรับตัวเข้ากับสภาพนะครับ ความเป็นอยู่หรือแม้แต่จะปรับตัวเข้ากับผู้คนปรับตัวเท่ากับทุกคนนะครับได้ไม่ยากก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในส่วนของ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามุมที่อาจารย์ได้บอกว่าการงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนภพสุภะก็จริงนะครับแต่อีกมุมหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอริสุภะมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคือสิ่งที่คุณคิดหรือเป้าหมายที่คุณคิดหรือว่าความสำเร็จปลายทางที่คุณตั้งใจที่คุณปรารถนาเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้ได้มาโดยง่ายนะครับมันก็มีอุปสรรค ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ มีกำลังใจและลุกขึ้นสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่ยังไงอาจารย์ก็มองว่ามันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับที่เราจะผ่านนะครับในช่วงเวลานี้ไปได้นะครับต่อให้มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ขอให้เราตั้งใจแล้วก็อย่าท้อแท้และลุยให้เต็มที่นะครับยังไงอาจารย์ก็มั่นใจว่า คงไม่เหนือบ่ากว่าแรงของชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาและอุปสรรคตรงนี้มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ส่วนอุบัติเหตุนะครับก็ในช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นอะไรที่แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมีแรงมีกำลังใจนะครับแล้วก็ลุกขึ้นสู้และลุยให้เต็มที่นะครับ คุณ นะครับเหนื่อยท้อแท้มาพักใหญ่แล้วถ้าในช่วงเวลาข้างหน้านี้มันอาจจะมีสิ่งที่มันติดติดขัดบ้างนะครับอาจารย์ก็มั่นใจว่ามันก็เป็นอะไรที่เราจะใช้คำว่า ชินชาแล้วก็ได้หรือว่าความรู้สึกแบบนี้มันรู้สึกผ่านมาได้เพิ่งผ่านมาได้แป๊บเดียวเองถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้างอีกสักพักหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับก็ขอให้มีสติแล้วก็ลุยให้เต็มที่แต่อย่างน้อย อาจารย์ก็มั่นใจว่าหลังจาก8 เมษายนปีพุทธศักราช2565มาแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็คิดว่าคงจะมีแสงสว่างนำทางในการที่จะลุยในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคได้ไม่ยากอยู่แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีนะครับ แต่ก่อนที่จะนะครับจบคลิปนี้นะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ปีพุทธศักราช2565เนี่ยอาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับ ทุกราศีนะครับ ให้จบจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ หรืออย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์มีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ จะทำนะครับในส่วนของคลิปนะครับจำนวนทั้งหมด 251 คลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแชร์ความรู้โหราศาสตร์ไทยนะครับ การให้ความรู้โหราศาสตร์ไทยรวมถึง การพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ และศรัทธาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มาเพื่อทุกท่านนะครับที่สนใจจริงๆนะครับ ก็ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วย และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปที่อาจารย์จะทำต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีนะครับ อาจารย์จะสรุปนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดี ใครที่ตกงานช่วงวันที่ 9 สิงหาจนถึง 2 ตุลาคมมีเกณฑ์ที่จะได้งานแบบปุบปับฉับพลันชัดเจนนะครับ การเงินถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับ ส่วนครึ่งเดือนหลังก็มีรายจ่ายที่คุณจะต้องเตรียมเงิน support ไว้ให้ดีๆนะครับ ส่วนเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ มุมนี้เองก็ถือว่าเป็นบททดสอบนะครับของชีวิตไปอีกยาวๆนะครับ ส่วนท่านใดยังไม่มีคู่ก็อย่าพึ่งนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จากนี้ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรให้กังวลนะครับ และในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุนะครับ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ